ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คู่แข่งเทรนต์คาร่าจี้ลิเวอร์พูลช็อปแบ็คขวาซัมเมอร์นี้ เจมี่คาราเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลกล่าวว่าในช่วงซัมเมอร์นี้หงส์แดงจำเป็นต้องดึงแบ็คขวาดีๆมาร่วมทีมให้ได้ เพื่อที่จะทั้งเป็นการกระตุ้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและเป็นการช่วยดาวเตะชาวอังกฤษไปในตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในแบ็คขวาชั้นยอดตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่พักหลังมานี้ฟอร์มของเขา drop ลง โดยเฉพาะเกมรับที่ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรจนส่งผลเสียถึงผลงานของทีมตามไปด้วย คาราเกอร์กล่าวว่ามันน่าเป็นห่วงมากๆ สิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลโดยรวมในฐานะทีมเท่านั้น แต่รวมถึงตัวเขาด้วย และความหมายของผมก็คือมันจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ ในฤดูกาลนี้มีหลายครั้งที่เขาเล่นเกมรับได้แย่มากๆ ปัญหาของพวกเขาในตำแหน่งนั้นก็คือพวกเขาไม่มีใครที่จะเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้แบบจริงจังเลย ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เป็นอย่างนั้นก็เพราะก่อนหน้านี้เขาเล่นได้ดีมากๆ มันทำให้คุณต้องคิดหนักว่าควรจะซื้อใครดี คือคุณต้องจ่ายเงินมากแค่ไหนสำหรับการซื้อนักเตะที่จะไม่ได้ลงเล่นแบบทุกสัปดาห์กัน อย่างไรก็ตามผมคิดว่าตอนนี้มันถึงจุดที่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาซื้อแบ็คขวาแล้ว แน่นอนมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจอร์เก้น คล็อปป์เองที่จะดูว่าแบ็คขวาคนนั้นเก่งแค่ไหน และจะมีราคาเท่าไหร่ แต่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จำเป็นต้องมีคู่แข่งแบบจริงจังได้แล้ว เขาลงเล่นในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ได้พักเลยมาทุกฤดูกาล เขาได้แชมป์มาครบทุกรายการ เขาเล่นได้ยอดเยี่ยม และทำได้ทุกอย่างเท่าที่ผมพอจะฝันถึงได้ ผมภูมิใจในตัวเขามากๆ เขาเป็นเด็กหนุ่มจากท้องถิ่นที่ไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ แต่เขาจำเป็นต้องมีคนคอยช่วย หลังจบฤดูกาลนี้แล้วนะ เขาต้องคิดให้หนักว่าจุดยืนของเขาในตำแหน่งแบ็คขวามันเป็นยังไง BBC รายงานว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เชื่อว่าความพ่ายแพ้ที่แอนฟิลด์คือสิ่งที่เป็นตัวแปรสำหรับการแข่งขันกับเรอัลมาดริดในเลกที่ 2 นี้ มันยากมากที่เราจะเอาชนะพวกเขาได้ที่นี่ มันยากขึ้นเมื่อเราพบกับความพ่ายแพ้ที่บ้านของเราเอง แต่เราก็ต้องการแก้ไขมัน และพยายามที่จะทำมันในที่นี่ แต่อย่างที่เห็นพวกเขายังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างมากเสมอ ผมเองก็แปลกประหลาดใจในช่วงเวลาของผมที่ลิเวอร์พูลกับเกมที่เราเล่นกับเรอัลมาดริด ผมไม่เคยชนะพวกเขาได้เลย ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่เราต้องการแก้ไขเรื่องนี้ เราต้องการเอาชนะพวกเขาให้ได้ แม้ว่าพวกเขาจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เราสร้างมันขึ้น แต่พวกเขายังคงสงบสติอารมณ์ และแน่นอนว่าพวกเขามีนักเตะ ถ้าคุณดูที่โมดริช เบนเซม่า พวกเขาคือผู้สร้างความแตกต่างเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาอยู่ภายใต้ความกดดัน พวกเขามักที่จะใจเย็นมาก และทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง แต่สำหรับเกมนี้มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดที่เราปล่อยให้เกิดขึ้นในเกมเลกแรกที่บ้านของเราแล้ว นั่นคือจุดสำคัญในการแข่งขันรอบนี้ เจมส์ เพียสจาก The Athletic รายงานว่าการพ่ายแพ้เรอัลมาดริดจนกระเด็นตกรอบ 16 ทีมไปทั้ง 2 เกมเหย้าและเยือนนั้นแสดงให้เห็นแบบชัดเจนว่าทีมลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์ขาดมิติในตำแหน่งแดนกลางอย่างมากและการเปลี่ยนผู้เล่นลงไปในเกมเมื่อคืนนั้น ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยด้วยซ้ำและดูเหมือนว่ามันจะแย่ลงอีกด้วย เพียสเชื่อว่านี่คือภาพสะท้อนของการไม่มีคุณภาพอย่างยิ่งสำหรับแดนกลางเวลานี้และสิ่งนี้ควรได้รับการแก้ไขในทันทีที่ตลาดซื้อขายเปิดทำการในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอนนี้โปรไฟล์ของมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลกำลังดูอยู่นั้นแน่นอนว่าจะต้องเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์ 8 และเบอร์ 6 ที่มีความสามารถที่หลากหลายอีกด้วย และผู้เล่นแบบนั้นที่ลิเวอร์พูลมองหาอยู่ก็คือจูด เบลลิงแฮม มาทิอุส นูเนส และเมสัน เมาท์ เพียสถึงกับกล้ายืนยันเลยว่าเป็นหนึ่งใน 3 คนนี้แน่นอนหรือไม่ก็ 2-3 คนนี้ที่ลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวมาร่วมทีมในหน้าร้อนนี้ ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จนถึงปัจจุบันไม่มีถ้วย FA ครับไม่มีถ้วยลีกครับออกจากการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและกำลังลุ้นอันดับ 6 ในลีกจนถึงตอนนี้ เป็นฤดูกาลที่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยจริงๆนอกจากความพังและการบ้านที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องแก้ไขปัญหาชัดเจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วสำหรับแดนกลางมันคือจุดอ่อนของคุณภาพทั้งหมดเลยจริงๆ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าหลุยส์ ดิอาซจะกลับมาลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลได้ก็ในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 1 เมษายนนี้ เจ้าตัวมีเวลาในการฝึกซ้อมเรียกความฟิตของตัวเองมากถึง 17 วันในช่วงพักเบรกการแข่งขันทีมชาติมาดูกันว่าการกลับมาของดิอาซจะส่งผลกระทบต่อทีมลิเวอร์พูลและช่วยเหลือทีมนี้ได้ในโปรแกรมการแข่งขันในลีกที่เหลือได้มากน้อยแค่ไหนกัน เอ็กเรมโคเนอร์รายงานว่าเรอัลมาดริดมีความสนใจในตัวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาวัย 24 ปีเป็นอย่างมากและเตรียมที่จะพิจารณาในการคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนลิเวอร์พูลเองก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างมากพวกเขาเองกำลังวางแผนที่จะเจรจาเพื่อขยายสัญญาของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ออกไปจนถึงปี 2028 อีกครั้ง สปอร์ตบิลสื่อดังของเยอรมันรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังไปที่แลนดาโคโลมูอานีกองหน้าวัย 24 ปีจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในเวลานี้หลังจากผู้เล่นมีผลงานที่สะดุดตาทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอย่างมากแต่อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมเนื่องจากผู้เล่นเหลือสัญญา 4 ปีและแฟรงก์เฟิร์ตเองก็อาจจะต้องการค่าตัวที่สูงถึง 100 ล้านยูโรเลยทีเดียวและผู้เล่นก็ไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอีกด้วย ทั้งนี้มาคุส โคเช่ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาแฟรงก์เฟิร์ตเคยออกมาเปิดเผยด้วยว่าโคโลมูอานีนั้นเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลานี้และการเล่นในลีกนี้จะส่งผลดีต่อเขามากที่สุดแล้วด้วย แกมเบลลี่จาก 90 Minutes Football รายงานว่าเดแคนไรซ์กองกลางวัย 24 ปีจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดเช่นกันหลังจากมีรายงานออกมาว่าเจ้าตัวปฏิเสธที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางขุนค้อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายปี 2024 ในช่วงซัมเมอร์นี้และเขาเองก็ได้ทำการแจ้งไปยังสโมสรเวสต์แฮมแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อก้าวไปสู่สโมสรที่ใหญ่กว่าและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าแล้วในตอนนี้ แน่นอนว่าการตัดสินใจของไรซ์ในครั้งนี้ทำให้หลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมทั้งลิเวอร์พูลต่างก็เฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดในเวลานี้เช่นกัน นายติมินิตฟุตบอลรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในเวลานี้ เขาถูกมองว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในกรณีที่หงส์แดงพลาดในการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากลิเวอร์พูลแล้วทีมที่มีความสนใจในตัวของแม็กอลิสเตอร์ก็คือเชลซีสเปอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นจะชื่นชอบในการร่วมงานกับทางเจอร์เก้น คล็อปป์มากที่สุด หงส์ล่ากาบี้หากพลาดเบลลิงแฮมสื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมล่าตัวกาบี้ในกรณีที่สโมสรพลาดจูดเบลลิงแฮม สถานการณ์เรื่องเสริมทีมของหงส์แดงยังคงออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะแดนกลางที่มีข่าวกับเบลลิงแฮมอย่างหนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาซึ่งต้องแข่งขันกับเรอัลมาดริด ล่าสุดเดอะมิเรอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลมีแผน 2 หากเกิดกรณีพลาดได้ตัวเบลลิงแฮม โดยตลอดช่วงที่ผ่านมากองกลางดอร์ทมุนด์มีข่าวโยงราชันชุดขาวอย่างหนักเช่นกันซึ่งตอนนี้ทีมดังอังกฤษมองไปที่กาบี้หากว่าสู้ทีมดังสเปนไม่ไหว กรณีของกาบี้ถือว่ากลับมาเป็นเรื่องชวนให้บาร์เซโลนาปวดหัวเพราะสื่อสเปนระบุศาลได้ปฏิเสธคำร้องยืนยันการลงทะเบียนนักเตะทำให้ตอนนี้สัญญาของกองกลางวัย 18 ปีจะหมดลงหลังจบซีซั่น เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้สื่อเมืองผู้ดีเชื่อว่าหงส์แดงพร้อมหันเหไปหากาบี้หากไม่สามารถดึงเป้าหมายหลักอย่างเบลลิงแฮมมาครองได้สำเร็จ ฝั่งบาร์ซ่าต้องเร่งแก้ไขโครงสร้างทางการเงินเพื่อให้สามารถลงทะเบียนกาบี้ในฐานะนักเตะชุดใหญ่และใช้สัญญาใหม่ที่ตกลงกันได้ก่อนหน้านี้เพื่อกันท่าทีมอื่นๆเข้ามาต่อแย่ ลิเวอร์พูลไฟเขียว1กองหลังส่วนเกินย้ายออกได้ทันทีซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลเป็นข่าวยืนยันแล้วว่าจะปล่อยนักเตะตำแหน่งกองหลังออกจากทีมอย่างน้อย1รายในช่วงเปิดตลาดรอบหน้าซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งได้แก่นาธาเนียล ฟิลิปเซนเตอร์แบ็กกำลังสำรองที่แทบไม่มีโอกาสสอดแทรกลงสนามเลยตลอดหลายเดือนหลัง ปราการหลังชาวอังกฤษย้ายจากโบตันวันเดอร์มายังแอนฟิลด์ในฐานะแข้งเยาวชนเมื่อปี 2016 แล้วจึงได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่ของเจอร์เก้น คล็อปป์ในช่วงที่ทีมมีปัญหาตัวเลือกแนวรับโดยได้เล่น 20 เกมในซีซั่น 2020-2021 อย่างไรก็ตามเมื่อตัวเลือกแนวรับทีมชุดแรกของคล็อปผ่านพ้นปัญหาตัวเจ็บไปแล้วฟิลิปก็หลุดเป็นสำรองยาวๆซีซั่นที่แล้วถูกส่งยืมไปบอร์นมัธก่อนกลับมานั่งสำรองไร้อนาคตในซีซั่นนี้โดยได้เล่นไปเพียง 5 เกมทุกรายการ ล่าสุดเดอะแอธเลติกรายงานว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วถึงการเปิดไฟเขียวให้เซนเตอร์แบ็กวัย 25 ย้ายออกจากแอนฟิลด์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเมื่อจบซีซั่นนี้โดยจะยอมรับข้อเสนอขายในราคาที่ไม่สูงนัก รายงานเสริมว่าอันที่จริงลิเวอร์พูลก็เกือบจะปล่อยฟิลิปออกตั้งแต่เปิดตลาดหน้าหนาวมกราคมที่ผ่านมาแล้วแต่แผนการที่ถูกระงับไปเนื่องจากพวกเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสสลับกันล้มเจ็บ นอกจากนั้นอีกรายที่เข้าข่ายจะถูกปล่อยหากได้ข้อเสนอน่าสนใจคือโจเอล มาติปเซนเตอร์แบ็กเลือดเยอรมันอดีตทีมชาติแคเมรูนซึ่งหลุดเป็นสำรองเช่นกันในซีซั่นนี้และถูกมองว่าหมดความท้าทายไปพอตัวแล้วจากการอยู่ค้าแข้งในแอนฟิลด์มาอย่างยาวนานถึง 7 ปีเต็ม ลิเวอร์พูลกางแผนซิล3สตาร์โปรตุเกสเสริมแกร่งฤดูกาลหน้าสื่ออังกฤษกระพือข่าวลิเวอร์พูลมีแผนเสริมทัพรับตลาดรอบหน้าหลังจบฤดูกาลนี้เอาไว้แล้วอย่างการเซ็นสัญญากับ3ดาวเตะโปรตุเกสของ2สโมสรร่วมเวทีพรีเมียร์ลีก หงส์แดงต้องดำเนินการผ่าตัดทัพครั้งใหญ่มาตลอดปีหลังๆและเมื่อสิ้นสุดซีซั่นนี้ก็คาดหมายว่าจะต้องซื้อขายโยกย้ายยกใหญ่กันอีกหนโดยเฉพาะเมื่อแนวรุก SMF กำลังจะปิดตำนานลงอย่างสมบูรณ์ที่โรเบโต ฟีร์มิโน่ย้ายออกหลังหมดสัญญา และอนาคตของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ก็ไม่แน่นอนนักว่าจะปักหลักในแอนฟิลด์อีกนานขนาดไหน ล่าสุดเดอะซันระบุว่าลิเวอร์พูลจะเดินเครื่องทาบทาม3ตัวแข้งโปรตุเกสอย่างจริงจังตอนซัมเมอร์ซึ่งประกอบด้วยมาเทอุส นูเนสจอมทัพทรงดีของวูฟแทมตันวันเดอเรอร์รูเบน เนเวสมิดฟิลด์ตัวเก่งของวูฟเช่นกันและชอปาลินยาดาวเตะฟูแลม ในรายปาลินยาวัย 27 ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเล่นในคราเวนคอตเทจด้วยค่าตัวไม่เบา 17 ล้านปอนด์และเล่นดีมาตลอดซีซั่นนี้แต่แม้กระนั้นก็คาดว่าฟูแลมจะไม่ขวางทางทำกินของนักเตะหากได้ค่าตัวสูงขึ้นสักประมาณ 2 เท่าหรือราว 40 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลจะพยายามต่อรองตัวเลขนี้ให้ถึงที่สุดแต่พวกเขาก็ไม่อาจจะชะล่าใจได้มากเมื่อทางแมนยูไนเต็ดก็แอบเลนักเตะอยู่เช่นกัน ส่วนอีก2มิดฟิลด์ของวูฟถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาพักใหญ่แล้วและจะเป็นโอกาสอันดีของเจอร์เก้น คล็อปป์ในการล่าตัวเนเวสมาเสริมแดนกลางเมื่อจอมยิงไกลรายนี้กำลังเข้าสู่สัญญา1ปีสุดท้ายกับทีมหมาป่าดังนั้นค่าตัวจึงไม่แพงจนเกินเอื้อม สำหรับในรายนูเนสอาจถือเป็นงานยากสุดเมื่อนักเตะเพิ่งย้ายมาร่วมก๊วนหมาป่าในซัมเมอร์ที่แล้วโดยสนนราคาสูงถึง38ล้านปอนด์เท่ากับลิเวอร์พูลต้องยอมจ่ายแพงกว่านั้นพอสมควรเพื่อคว้าตัวมาวาดลวดลายในแอนฟิลด์ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายอันดับทีมในพรีเมียร์ลีกเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้และลิเวอร์พูลจะจบในอันดับที่ 6 ของตารางโดยมีแต้มอยู่ที่ 64 แต้มหลังจากที่ฟอร์มการเล่นขึ้นขึ้นลงลงในฤดูกาลนี้และยังคงหาความสม่ำเสมอไม่ได้ตอนนี้พวกเขาถูกคาดการณ์ว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ย่ำแย่และล้มเหลวมากที่สุดเช่นกัน คิดเห็นกันยังไงบ้าง เอียนไรท์เชื่อว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเอาชนะลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อคว้าตำแหน่งท็อป 4 ของพรีเมียร์ลีกได้ในท้ายที่สุด เมื่อฤดูกาลกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกและการต่อสู้เพื่อหนีตกชั้นกำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ การแข่งขันเพื่อท็อป 4 นั้นดูเดือดพอๆกันโดยที่อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะคว้า3อันดับแรกเกือบจะแน่นอนแล้ว นั่นทำให้เหลือเพียงแค่ที่เดียวสำหรับสเปอร์นิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับ 4 5 และ 6 ตามลำดับ ผมคิดว่าท็อตแนมจะโอเคเพราะพวกเขามีแฮร์รี่เคนเขาจะยิงประตูช่วยพวกเขาไรท์กล่าว คุณมองไปที่นิวคาสเซิลพวกเขาพลาดโอกาสมากมายใช่พวกเขายิงได้ 2-3 ประตูเจอกับวูฟเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและมันก็ดีสำหรับพวกเขาแต่พวกเขาจะต้องทำอย่างนั้นด้วยจาก2เกมในมือพวกเขาต้องทำประตูให้ได้ คุณไม่สามารถไว้วางใจนิวคาสเซิลได้คุณไม่สามารถไว้วางใจลิเวอร์พูลได้ณเวลานี้ไม่ว่าเป็นทีมไหนการดวลกับลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเลี่ยง สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณมีแฮร์รี่เคนตราบใดที่คุณมีแฮร์รี่เคนคุณก็จะสามารถสร้างโอกาสได้เขาก็น่าจะทำประตูได้ นี่คือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าท็อตแนมติดท็อปโฟร์ไม่ว่าพวกเขาจะเล่นอย่างไรก็ตามผมไม่เห็นว่าท็อตแนมจะทำประตูไม่ได้เลย หลักฐานมัดแน่นรวบคนงานซาร่าย่องเบาบ้านยอดดาวยิงซาร่าสตาร์ดังวัย 30 ปีตกเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าถูกโจรย่องขึ้นบ้านไปขโมยทรัพย์สินหลายรายการทั้งรองเท้าฟุตบอลเครื่องประดับทีวีจานรับสัญญาณดาวเทียมรวมถึงเหรียญรองแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นด้วย เมื่อช่วงต้นเดือน กระทั่งล่าสุดเมื่อ 15 มีนาคมรายงานข่าวแจ้งว่าตำรวจเมืองมัมมี่จับกุมคนร้ายได้แล้ว 2 ราย หลังเช็คกล้องวงจรปิดซึ่งปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือคนงานที่ยอดหัวหอกหงแดงว่าจ้างให้ดูแลบ้านเป็นเหมือนพนักงานรักษาความปลอดภัยแต่กลับร่วมมือกับเพื่อนให้แอบปีนกำแพงบ้านเข้ามาขโมยทรัพย์สินโดยทั้งสองถูกจับกุมตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมและตำรวจสามารถนำทรัพย์สินมาคืนให้กับซาร่าได้อย่างครบถ้วน ทางนี้ซาร่ามีกำหนดเดินทางกลับบ้านเกิดในสัปดาห์หน้าเพื่อรับใช้ชาติในเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือก 2 นัดต้อนรับมาลาวีวันที่ 24 มีนาคมก่อนบุกไปเยือนคู่ปรับรายเดียวกันในอีก 4 วันให้หลัง หงส์ผวาโดกฟุบพื้นหลังปะทะศีรษะลิเวอร์พูลมีผวาเมื่อเบนโดกปีกดาวรุ่งของทีมถึงกับวูบคาสนามหลังได้รับการปะทะรุนแรงที่ศีรษะระหว่างเกมยูฟ่ายูธลีกนัดล่าสุด โดกวัย 17 ปีล้มไปกองกับพื้นหลังกระโดดโหม่งแย่งบอลกับผู้เล่นสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งในตอนแรกก็ยังยืนอยู่ได้แพทย์สนามต้องรีบวิ่งเข้าไปเพื่อช่วยเหลือดาวรุ่งหงแดงขั้นที่ผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกมแต่ในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นมายืนได้แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในทันที เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจาก 6 นาทีของการแข่งขันซึ่งโรดิโก ลิเบโลทำประตูเดียวของเกมในนาทีที่ 65 โดกเดินเซไป 2-3 ก้าวหลังการปะทะนั้นก่อนที่จะฟุบลงกับพื้นแพทย์หลายคนเข้าไปดูอาการของเขาในขณะที่ผู้เล่นทั้งสองทีมต่างเฝ้าดูอย่างกระวนกระวายใจ ทั้งสองผู้เล่นปะทะกันจากการแย่งชิงลูกบอลกลางอากาศแต่นักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ได้รับอันตรายอะไร โดกนอนฟุบอยู่ที่พื้นประมาณ 2 นาทีสำหรับการปฐมพยาบาล สำหรับดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ชุด U21 ถือเป็นแข้งตัวความหวังในอนาคตสำหรับลิเวอร์พูลโดยประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของเจอร์เก้น คล็อปป์ไปแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ